ซิ่งรถซิ่งนี่แหละ มาฮอดให้ฮอดนาเลยพี่น้อง ให้สะพรเอาโทรศัพท์ก่อนอย่าโทรศัพท์ตอนนี้ให้ผู้สาวคนขึ้นนะ มาพี่น้องกลับสุขสบายดีมื้อนี้ก็สิพาสาวพรไปซื้อปุ๋ยเนาะ นั่งรถคันใหม่เฮานี่แหละไป
เจ้าผู้เพียงก็ลืมแหละ
ปุ๋ย
ผู้เพียงก็
ปุ๋ย18มงกุฎ
บ่ ผู้
18มงกุฎ
เออ
แม่นบ่
บ่
ไงมา
ผู้กามงกุฎสิละเออกามงกุฎ
ปะบัดนี้เฮาก็สิออกเดินทางเลยพี่น้อง
ผู้กามงกุฎ
ออกแต่เฮือนก่อน ส่วนนี้ก่อน
หมูนั่งซื่อแล้วก็เป็นหนัง อ้าวมึงบัดตาแบกห้องห่างมึงก่อน
ไปอ่านเฮือนไป
อ้าวแล้วเพิ่งหาหมูบ่เป็นหรอก
มีแต่เรื่องบ่เป็นเดี๋ยวนี้ เว้ย
ห่าง
ไปพี่น้อง
ไอ้ยังเอาไว้เนี่ยห่างอ้าวยังมือ
ก่อนเราสิไปเอาปุ๋ยเฮาก็ มาเฮือนก่อนพี่น้องเอาลงมาลงมา
ทางหน้าอะไรคะ หมูก็ไปนั่งทางหน้าอะไรไปเนี่ย
มานั่งข้างหน้าพี่บัดนี้ ไปพี่น้องเฮาก็สิเข้าตัวเมืองพุ่นแหละไปเอาปุ๋ยเนาะ
หมูไปนั่ง
บ่ใส่กระยานี่นะมัน มืด
มันละนี่จ้ะข้างนั่ง
นั่งข้างหน้าพี่น้ำข่อยพี่เด้อนั่งงองคับเด้อ ฮะ
อะไรแม่ยัง
แกงชนะไม้บ่
ลอง เอาไว้โต๊ะ
ไม่คือบ่มาหาเรา
ฮะ
ไม่คือบ่มาหาเรา
จะได้มานอนเทือนคืนนี้ <laughs> นอนเทือนคืนนี้คักกว่าเฮ้ย
บ่มีน้ำมา ไป คักดอกมวนมักมวน
เหมือนบ่
มวนดอก อยู่กับไปทักไทยกับเป็นเชฟช้างมอง
โพ
เดี๋ยวมักมวน
เว้ยอย่าเล่งเด้อมันยังอันนั้นอยู่เด้อ
ปะเบิ้งเบิ้ง
ไป นั่งห้องคับเลยเนาะเพิ่นกันเนาะไป
มา เลย หาเจ้าสิเป็นแหละไป
เป็นอันดอก
คักไป
ไปออกเดินทางได้ let's go
ทางห้องค่ะ
นั่งห้องครับ
มันไม่ค่อยครับมัน
สบายเนาะเพิ่นนั่งห้องขับนะหมู่เนาะ <laughs>
เออ
เป็นอะไรบ้างเพิ่นนั่งห้องขับนะหมู่ เย็นบ่เปิดแอร์ดู
บ่แลกเนาะ บ่แดก
พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ข้าวทานนะลูก
เอาซื้อรถใหม่พี่น้อง สามล้อ ไปแลนมันนานฮอดเอาแลนไปไว้รถซิ่ง รถซิ่งนี่แหละ ซื้อมาซิ่งเนาะพี่น้อง หลังจากไม่ได้ออกโตลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากไม่ได้ออกโตมาหลายเดือนแล้ว มันก็ห่มเนาะเคยเนาะมันก็คักเนาะมันบ่แดดเนาะ
มันจะไปผักอะไรบอก
พอทางลงห่วย
เราซื้อเอามือเพลียว
เพิ่นเมื่อเอารถสามล้อ น้อย เพิ่นคิดว่าหมู่ไปปะเพิ่นบ่
เอาหลอกมือเพลียว
หมู่กับแพงเพิ่นคือกันเว้ย หมู่กับจิเพิ่นหมู่เพิ่นสิไปปะมันได้ไปหยัง แม่นหรอ
อย่างนี้
อ๋อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
เอาซื้อใส่น้ำมันนี่ไปหน้าได้เนาะ
มอนเปลืองน้ำมัน เริ่มจะไปผ้าแหละมันเปลืองไฟผ้าสั่งมัน
เอาซื้อของจีนเนาะ
มาพี่น้อง let's go ไปพ่อกันอยู่พุ่นแหละ ทางหน้าพุ่นแหละปะเดี๋ยวเราก็ตอนนี้มันยังเป็นทางลูกลังอยู่เนาะเดี๋ยวเราก็ไปฮอดทางยางหรือว่า ทางปูยาง แล้วจึงถ่ายต่ออีกเนาะพี่น้องหรือว่า พอบรรยากาศงามๆแบบนี้เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขี้เมฆปกคลุมเนาะพี่น้องฝนตกของเช้านี่ตกบ่เคย ตกแห้งเนาะของเช้านี่เนาะ ฝนตกของเช้าปะ ก็ ผู้พี่น้องบรรยากาศตรงไห่ตรงหน้าปะ let's go ไปเฝ้ากันทำกันไปซื้อเรื่องกินเลยบ่
เออ
<laughs> ปะ let's go พี่น้อง มาฮอดให้ฮอดหน้าเลยพี่น้อง ให้สะพรเอาโทรศัพท์ก่อนอย่าโทรศัพท์เพิ่นแตก เพิ่นปะอยู่ทางหลัง
นี่บานเหยียบอีกฝั่งได้ปะมันจะขึ้นกัน
เอาอันนี้ก็ตรงไห้ตรงนาเกี้ยวเขาอีหลีพี่น้องคนดำไห้ดำนาเลย นี่คือกระจก ไปเข้ามา
คันเกากอง
จับคนละข้างเด้อ
อ๋อเอาหมวกไปแล้ว
พาพี่น้องเราก็ไปตลาดดงเทนเนาะ
โอ้ย
พาพี่น้องไปพ้อกันอยู่พุ่นแหละเดี๋ยวเราก็ไปซื้อเครื่องซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกินเลย พี่น้องตอนนี้เราก็มาทางดีเลยเนาะ นี่พี่น้อง ทางยางเลย ครับทางยางเลยพี่น้องเดี๋ยวเราก็เดินหน้าไปต่ออีกบนรถบ่ไกลหรอกพี่น้องประมาณ7 โล ขี่ไป7 กิโลพี่น้องนะเอาไปซื้อปุ๋ยเนาะ ในตลาดไปแหละน้องเมียนะ มา let's go พี่น้องออกเดินทางกันได้ ในระหว่างทางเดินทางกับพี่น้อง ประมาณนี้แหละอันนี้ก็คือวัดบ้าน พนมเงินพี่น้อง มา let's go พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังชอดตัวเมืองเลยพี่น้องเอ้ย กำลังชอดตัวเมืองเลย อย่านอนรับได้เมียเอ้ย
มาเลย
เออ โอ้ เมียดำนา ตัวนี้ไปเฮ็ด มาดำแป๊บเดียวนี่สิแล้วแหละพี่น้องเห็นบ่ ทางขา พี่น้องไปพอกันยากคุยพุ่นแหละ Let's go เอากระมอดตัวเมืองลงเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยตัวเมืองตลาดใกล้จะฮอดตลาดแล้วเนาะพี่น้อง ผ้าก็ขึ้นมาอยู่กับกระตกก็คือสิพระใส่เนาะ พระใส่แต่กระเปียกอยู่แต่ก็บ่หลายดอก แต่กระเปียกอยู่อะไร
คุยอะไรสิเปีย
เออคุย ตังเอาไปถือมาเนาะ ลืม ว่ามัน ลืมว่ายันคุยเปียกแต่มันก็บ่เปียกดอกเพราะมันมีทุกอย่างอยู่ใน เนาะ อยากจะไปซื้อห้านได้รถพี่น้องเลย ห้านได้เมีย
โอ้ห้าในตลาด
ในตลาด แต่บอลว่าในตลาดปะ
ไม่มีคน
เป็นได้โมจื้อบ่โมจื้อดอก
โอ้น่าสิไปเจอ
คอยจื้อโอ้ย นี่พี่น้อง ฮอดตัวเมือง ตัวในเมืองเลยเนาะ เราเป็นไง ซื้ออยู่นี่บ่
ใส่ไว้
มีบ่ปุ๋ยอยู่นี่ลิ
บ่
มีปุ๋ยบ่อยู่นี่ก็ ปุ๋ยตามมงกุฎได้ สองสอบ
กามองกุด
สอบอะไร
ปิดแล้วบ่หรอกฮะ
ฮะยัง
ปิดแม่ได้มันสิมองฮะ หมอ
ตอนนี้เราก็ใส่รถสามล้อมาเอาปุ๋ยพี่น้อง ไงขนส่งยังไม่เอากดออกอยู่ ตัวขนส่งนี่แหละยังไม่ได้เอาออก
ยามาแหละ
นี่เราก็เอาปุ๋ยมาใส่หน้าเนาะ ขนด้วยสามล้อ เราก็ ลองใส่รถใหม่คนเบิ่งเนาะ สองสอบบ่ <laughs> ไปกดเงินกับบ่เฮ้ยโอนนะบ่ โอนเนาะ คนขึ้น แมน บ่ได้เอาน้ำตาล ตอนนี้ให้ผู้สาวคนขึ้นนะ กามุกรูส อัดรถก็ไปน้องบัดนี้ อัดรถ ล้านกับ20,000บ่1 ล้าน ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็เดินทางกลับเลยเนาะ หลังจากเราไปซื้อปุ๋ยมาก็พาสะพอนมากดเงินกับพี่น้องไปอยู่ตู้แหละ
กดออกมาแต่
ตอนนี้เขาก็มาเทือนแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแก่ปุ๋ยมาพอดีแบตรถเบิดเนาะ พอดีแบตเบิด ถ้าเมียปลดรหัสกันเนาะ ในเฮือน ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องสากรถไว้ก่อน สากรถไว้ เพราะว่าเขาไปแก่ปุ๋ยเนาะ
จ่องรถจักรมาเฮียงนะ
สามคันพี่น้องเอ้ยรถ สามล้อ สองคันเนาะ
จากรถแมทมันอันนี้เลยนะ
เอาเข้ามานี่
นี่ เดี๋ยวมันจะจำแวนรถใหญ่ เอาละ
เบิ่งงับมาอีก เอาพอละ เอามาเรื่อยเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบาย